ครับวันนี้เรามาดู หม้อการซ่อมหม้อหุงข้าวครับอันนี้เป็นยี่ห้อ Sharp นะครับ ลูกค้าบอกว่า หม้อไม่มีไฟเข้า และไม่ร้อนนะครับในรุ่นนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู ด้านในก็จะมี อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าอะไร เสียบ้างเราจะเช็ครายละเอียดเป็นจุดๆไปนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลอยสายไว้ก่อนเส้นหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะตรวจเช็คตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้เวลาขันมันเป็น ขดความร้อนนะครับ จำเป็นต้องล็อกได้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ขาดนะครับ คลายน็อตออกมาลอยสายไว้ นะครับ อันนี้ ขดความร้อนก็จะ ลอยไม่ต่อกับระบบอยู่นะครับเราก็ลอยขึ้นมาแล้ว ครับเดี๋ยวมาวัดกันว่า ขดความร้อนขาดหรือไม่ อันนี้ขดความร้อนมีค่าความต้านทานนะครับที่60โอห์มนะครับก็แสดงว่ายังไม่ขาด แล้วก็มาดูว่าตัว เขาเรียกว่าตัวฮีเตอร์ ตัว thermo นะครับไว้ตัด ระบบนะครับเวลาเครื่องร้อนจัดๆนะครับ คือแผงนี้นะครับ สายของมันก็จะเป็น สายสีขาวนี้ นี่ครับก็ยังมีค่า 0.8K ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแสดงว่าตัวนี้ก็ปกติ ความร้อนขดความร้อนก็ปกติ คราวนี้เรามาดูที่สวิตช์ตัวนี้เป็น limit switch นะครับ อันนี้เป็นกระเดื่องเดี๋ยวผมจะวัดให้ว่ามันต่อหรือไม่ต่อ จับขั้วนี้นะครับ ไว้ด้วยกันปกติแล้ว มันจะไม่ต่อ กันนะครับ ถ้าเราจะหุงข้าวเราจะต้องกด ปุ่มนี้อย่างนี้นะครับขึ้นมา ถ้าเรา กดหม้อหุงข้าวมันจะต่อกันแสดงว่ามันทำงานด้วยตามปกตินะครับ นั่นแสดงว่าตัวนี้ก็ยังปกติอยู่ ตอนนี้อะไรที่ คิดว่ามันผิดปกติ เดี๋ยวใส่ตัวเก่ากลับเข้าไปก่อนนะครับ มันจะมีอยู่ว่าอันนี้ไฟมันจะเข้า แล้วตรงนี้จะเป็นขดลวด จะเป็นขดต่อไฟมานะครับ ข้อต่อไฟ ตรงนี้มันจะมีสังเกตได้ว่ามันจะมีตัว สายที่เป็นฉนวนกั้นอยู่ เดี๋ยวเราถอดดูว่ามันเป็นตัวฮิต ซึ่งตัด ความร้อน มันเป็นตัวเทอร์โม ที่ตัดความร้อนนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มัน วัดแล้วมันจะต้องต่อกันนะครับ ถ้าไม่ต่อกันแสดงว่า มันขาดไปนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ขาดไป ก็แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับ ที่มีปัญหา เราก็จึงต้องไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นตัวเทอร์โมซึ่งตัดการทำงานของหม้อหุงข้าว ที่ทำให้ระบบไฟไม่เข้า ในตัวหม้อแล้วทำให้หม้อไม่ร้อนนะครับก็จบแค่นี้ครับ
และ